หนาว ทำไมถึงได้หนาวแบบนี้กันนะ นี่หรือเปล่า เจ้า ทำไม ทำไมตัวถึงได้เย็นแบบนี้กันล่ะ นี่หลานอี้ไปเอาเตาผิงมาเร็วเข้า ให้หลวนเป่าอยู่ใกล้เตาผิงก่อนก็แล้วกันนะ ตัวจะได้อุ่นขึ้นนะ ว่าแต่ว่าหลานอี้ ข้าอยากจะให้เจ้าอธิบายให้ชัดเจนว่าเรื่องที่เกิดขึ้น มันคืออะไรกันแน่ เป็นเหอฮัวตี้ที่เกือบทำร้ายเครื่องบรรณาการ องค์ชายรับสั่งให้ข้าไปซุ่มโจมตีใกล้ที่สระบัว เรื่องอื่นข้าเองก็ไม่รู้เหมือนกัน ที่แท้ก็มีเรื่องเช่นนี้ด้วยอย่างนั้นเหรอ ข้าจะไม่มีวันให้อภัย นี่หลวนเป่าว่าแต่ว่าเมื่อครู่นี้เจ้าปลานั่นกัดเจ้าตรงไหนอย่างนั้นเหรอ ยังเจ็บอยู่หรือเปล่า แผลนี้ก็ไม่ได้รักษาด้วยตัวเองโดยอัตโนมัติอย่างนั้นเหรอ แสดงว่าเรื่องนี้มันแปลกมากจนเกินไป เจ้าปลาสีทองนั่นเป็นเครื่องบรรณาการจากอาณาจักรอิงตูใช่หรือไม่ พวกเขาคงยังไม่ตายใจแน่ ปลาสีทองเป็นเจ้าเหนือที่ปกคลุมไปด้วยแสงสีทอง โดยธรรมชาติแล้วพวกเขากลัวนกอินทรีแล้วก็สัตว์ร้าย ดังนั้น ปลาสีทองเป็นสัตว์เลี้ยง ด้วยวิญญาณที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวของอาณาจักรอิงตู นักบวชของอาณาจักรอิงตูจะเลือกส่วนหนึ่งของปลาทองคำเพื่อส่งไปเป็นเครื่องบรรณาการ เพื่อให้พวกเขาจงรักภักดีต่อเจ้านายตลอดชีวิต พวกมันซ่อนตัวอยู่ในสระน้ำและไม่ปรากฏตัวมานานหลายสิบปี เป็นผลงานชิ้นเอกที่ซ่อนเร้นที่สุดของอาณาจักรอิงตู เจ้าปลาสีทองนั้นมีอายุมากกว่าพันปีและสามารถคงอยู่ในร่างของมนุษย์ได้ เป็นไปไม่ได้ที่ถังซิ่วจะไม่สังเกตเห็นนี่นะ แต่ว่าตอนนี้หลวนเป่าได้รับบาดเจ็บ เพราะงั้นเขาจำเป็นต้องเป็นคนรับผิดชอบ แม้ว่าเจ้างูน้อยจะดูเด็กมากจริงๆ แต่ว่าในสายตาของเขาก็ซ่อนความเหี้ยมโหดอยู่ในนั้น เหมือนกับถังซิ่วไม่มีผิดเลย องค์ชายพี่คะ แล้วจะจัดการปลาสีทองนี่อย่างไงดี หลวนเป่าเจ้าพูดอะไรนะ เครื่องบรรณาการตัวน้อยบอกว่ามันตายแล้ว ไม่ความหมายของหลวนเป่าก็คือให้นำเจ้าปลานั้นไปทำเป็นอาหารซะสิ อืม เจ้างูน้อยนี่แหละเข้าใจข้าที่สุดเลยล่ะ ข้าไม่หิวแล้ว เขาไม่ได้กินอะไรมาตั้งหลายคืนแล้ว แม้ว่าจะได้รับการบำรุงจากเลือดของข้า แต่ว่าก็ไม่สามารถยืนยันได้ว่าท้องของเขาอิ่มนะ หนาว หนาวจังเลย เอ๊ะ หรือว่านี่จะเปลี่ยนเป็นถังซิ่วแล้วอย่างนั้นเหรอเนี่ย เอ้า แล้วทำไมถึงได้เปลี่ยนเป็นเจ้างูน้อยอีกแล้วล่ะเนี่ย อีกอย่าง นี่มันเย็นมากๆเลย ร่างกายของเจ้างูน้อยเริ่มเย็นลงเรื่อยๆ อาจเป็นเพราะว่าก่อนหน้านี้เขาลงไปในน้ำ น้ำในสระบัวก็เปรียบได้กับน้ำในน้ำแข็งนั่นแหละ จิตวิญญาณขององค์ชายอาจจะเสื่อมสลายได้ เพราะว่าอากาศที่เย็นมากจนเกินไป เครื่องบรรณาการที่องค์ชายทรงเป็นแบบนี้ ก็เพราะว่าช่วยเจ้า ตอนนี้ถึงเวลาที่เจ้าจะต้องช่วยเขาบ้างแล้วล่ะ รู้แล้วรู้แล้ว ข้าเตรียมใจเอาไว้ดีแล้วล่ะ เอาละยังไงก็อย่าให้หายไปแม้แต่หยดเดียวเลยนะ เข้าใจไหมเจ้างูน้อย พอได้แล้วมั้งเจ้างูน้อย ตอนนี้ข้าจะกลายเป็นกระต่ายแห้งแล้ว ข้าก็บอกแล้วไงว่าให้ใช้ชามเลย กลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วสินะ ถังซิ่วจะดื่มต่อไปอีกไม่ได้แล้วนะ ลืมไปเลยว่ายังมีเท้าล่างอีกเหรอ